TEA TIME WITH MOONETTE สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tea Time with Moonette EP ที่ 9 ค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเทศกาลคริสต์มาสใช่ไหมล่ะคะ เมื่อยามถึงเทศกาลนี้เนี่ยทั่วทั้งโลกก็จะร่วมการเฉลิมฉลองประดับตกแต่งด้วยต้นคริสต์มาสที่มีของตกแต่งน่ารักน่ารัก มีไฟส่องประกาย ทุกที่เต็มไปด้วยของสีแดงและสีเขียวเป็นธรรมเนียม มีเพลงที่ฟังแล้วรู้สึกสดชื่นและอบอุ่นในคราวเดียวกันสำหรับหลายๆคนนี่อาจจะเป็นเทศกาลแห่งความสุข แต่เราลองมาดูมุมมืดของเทศกาลนี้กันดีกว่า เทศกาลนี้เรารู้จักคนคนหนึ่งที่เป็นดังมาสคอตกันดีอยู่แล้ว ซึ่งผู้นั้นคือซานตาคลอสหรือที่รู้จักกันในอีกชื่อก็คือ นักบุญนิโคลัส ซึ่งเป็นนักบุญชาวคริสต์ในศตวรรษที่ 4 เป็นที่รู้จักในเรื่องของความมีน้ำใจและการให้ของขวัญตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา และเรื่องราวของนักบุญนิโคลัสก็แพร่กระจายไปทั่วยุโรป โดยมีวัฒนธรรมหลากหลายผสมผสานขนบธรรมเนียม และเรื่องราวของตนเองเข้ากับเรื่องเล่า แต่เรื่องที่หลายคนรู้กันดีอยู่แล้วก็คือ เรื่องที่คุณซานตาคลอสมักจะให้ของขวัญแค่กับเด็กดีเท่านั้น แต่ถ้าเด็กไม่ดีล่ะซานตาคลอสจะให้อะไรแก่พวกเขา วันนี้เรามาฟังเรื่องเล่ากันอย่างสบายใจเหมือนฟังนิทานก่อนนอนกันดีกว่าค่ะ โดยเรื่องราวตำนานด้านมืดของค่ำคืนวันคริสต์มาสนั้นมีอยู่มากมาย ซึ่งจะขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมของแหล่งกำเนิดเรื่องราวเหล่านี้ และบางเรื่องเล่าอาจจะถูกแต่งขึ้นเป็นเพียงวรรณกรรมหนึ่ง อย่างเรื่องแรกนะคะ จะมาเริ่มเล่ากันด้วยตัวตนอีกด้าน หรือบางคนก็เรียกกันว่าเงาของซานตาคลอส เรื่องราวมุมมืดอีกด้านของซานตาคลอสนี้ถูกเขียนไว้เยอะมาก และผู้แต่งแต่ละคนก็จะใช้ชื่อเรียกต่างกันออกไป เลยจะขอหยิบยกตัวตนหนึ่งที่ปรากฏอยู่ในวรรณกรรมหนึ่งขึ้นมา ซึ่งตัวตนนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่า The Midnight Visitor หรือผู้มาเยือนยามราตรี ในเมืองเล็กๆอย่าง Eldridge Falls ที่ตั้งอยู่ระหว่างป่าทึบและภูเขาที่มีร่มเงา ตำนานอันน่าขนลุกได้แพร่สะพัดไปในหมู่คนท้องถิ่น โดยลือกันว่าผู้มาเยือนยามราตรีเป็นร่างอวตารของซานตาคลอสที่โผล่มาจากความมืดทุกวัน Christmas Eve ซานต้าคนนี้ต่างจากผู้ที่ให้ของขวัญที่มีเมตตาตามตำนานชื่อดัง เพราะเขามีวาระที่บิดเบี้ยว เด็กๆที่เคยมีความสุขเมื่อคิดถึงของขวัญในวันคริสต์มาส ตอนนี้กลับจะต้องหวาดกลัวเสียงกระดิ่งจากเลื่อน อันเป็นลางร้ายที่สะท้อนผ่านอากาศที่หนาวจัด ผู้มาเยือนยามราตรีสวมชุดสูทสีแดงขาดรุ่งริ่ง ที่ดูเหมือนจะดูดกลืนแสงจันทร์ ขี่เลื่อนที่ลากโดยกวางเรนเดียร์โครงกระดูก ซึ่งมีดวงตากลวงที่กระพริบเหมือนถ่านที่กำลังมอดดับ ในแต่ละปีนะคะ เมื่อนาฬิกาบอกเวลาเที่ยงคืน ผู้มาเยือนยามราตรีจะเข้ามาใกล้บ้านที่ปกคลุมไปด้วยความเงียบสงัดอันน่าขนลุกอย่างเงียบเชียบ เขามองข้ามเหล่าถุงเท้าสีสันสดใสที่เหล่าเด็กๆตั้งใจแขวนเอาไว้ เพราะของขวัญของเขามีสีเข้มกว่านั้น แทนที่เขาจะทิ้งของเล่นหรือว่าลูกกวาด เขาเลือกที่จะทิ้งฝันร้าย ซึ่งหลอกหลอนอยู่นานเอาไว้ มันจะอยู่นานจนกว่าเหล่าสายรุ้งของตกแต่งวันคริสต์มาสได้หายไป เด็กๆในเมืองนี้ซึ่งครั้งหนึ่งเคยไร้เดียงสา และเต็มไปด้วยความหวัง กลับกลายเป็นมีใบหน้าซีดเซียวที่เกิดจากการนอนไม่หลับ หลังถูกหลอกหลอนด้วยนิมิตที่ถูกควบคุมโดยบุคคลลึกลับ เหล่าพ่อแม่ไม่เข้าใจถึงการเปลี่ยนแปลงของลูกๆที่เคยสดใสร่าเริงได้ พวกเขาจึงแสวงหาการปลอบใจด้วยการเชื่อในนิทานพื้นบ้านของพวกเขา และเรื่องของไสยศาสตร์ หลายปีผ่านไป ความมุ่งร้ายของผู้มาเยือนยามราตรีก็ขยายออกไปเกินขอบเขตของ Eldritch Force จากเพียงเสียงกระซิบจากข่าวลือ ก็กลายเป็นคำเตือน และครอบครัวต่างๆ ก็เริ่มปิดล้อมบ้านของตนในวัน Christmas Eve เมืองที่เคยมีชีวิตชีวาในช่วงเทศกาลวันหยุดบัดนี้เต็มไปด้วยความหวาดกลัว พูดถึงเรื่องเล่าตัวตนด้านมืดอีกด้านของซานตาคลอสแล้ว เรามาพูดถึงคู่หูของซานตาคลอสกันบ้างดีกว่า เขาคนนั้นคือ Krampus เคยมีหนังที่ถูกสร้างด้วยนะคะ ที่เป็นชื่อนี้ ซึ่งเขาเป็นบุคคลในตำนานในนิทานพื้นบ้านแถบอัลไพน์ของยุโรปกลาง ที่เกี่ยวข้องกับวันคริสต์มาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งในออสเตรีย เยอรมนี และบางส่วนของยุโรปตะวันออก ว่ากันว่า Krampus จะเดินเตร่ไปตามถนน พร้อมกับการปรากฏตัวที่น่ากลัว เขามักถูกมองว่าเป็นสัตว์ปีศาจที่มีเขา มีขน มีกีบเท้า และลิ้นยาว Krampus จะถือไม้กิ่งไม้เบิร์ชหรือแส้เป็นอาวุธ และจะลงโทษเด็กๆที่ประพฤติตัวไม่ดี บางครั้งก็ลากพวกเขาใส่กระสอบไปยังถ้ำของเขาเองด้วยซ้ำ Krampus เป็นที่รู้จักในบทบาทของเขาในฐานะของคู่หูนักบุญนิโคลัส ต้นกำเนิดของ Krampus สามารถสืบย้อนไปถึงประเพณีก่อนคริสตชนอัลไพน์ในนิทานพื้นบ้านดั้งเดิม เชื่อกันว่าเขาเป็นเพื่อนกับเทพเจ้าโอดินแห่งเยอรมนี เมื่อเวลาผ่านไป Krampus มีความเกี่ยวพันกับประเพณีของคริสเตียนและรูปลักษณ์บทบาทของเขาก็พัฒนาขึ้น Krampus จึงมักจะเกี่ยวข้องกับการลงโทษเด็กซุกซนในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ซึ่งจะตรงกันข้ามกับนักบุญนิโคลัสที่ให้ของขวัญแก่เด็กที่มีความประพฤติดี มีประเพณีหนึ่งนะคะที่เกี่ยวกับ Krampus คือ Krampus Love ผู้คนจะแต่งตัวเป็น Krampus และเข้าร่วมในขบวนพาเหรดที่มีชีวิตชีวา และค่อนข้างน่ากลัวไปทั่วเมือง เป็นทั้งวิธีเฉลิมฉลองวิถีชาวบ้าน และรักษาสมดุลระหว่างการให้ของขวัญอันมีเมตตาของนักบุญนิโคลัส กับบทบาททางวินัยของ Krampus และในใจกลางของไอซ์แลนด์นะคะ ที่ซึ่งสายลมกระซิบเรื่องราวในอดีต และภูเขาคอยปกป้องความลับโบราณ มีนิทานคริสต์มาสอันมืดมนและหลอกหลอน ซึ่งเรื่องราวนี้จะดำดิ่งไปสู่ความลึกลับอันน่าขนลุกของประเพณีไอซ์แลนด์ โดยเผยให้เห็นเรื่องราวที่สืบต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น เด็กน้อยชาวไอซ์แลนด์มีฝันร้ายในวันคริสต์มาสที่มีนามว่ากริลานางปีศาจโทรลผู้น่ากลัว อาศัยอยู่ในภูเขาไอซ์แลนด์อันรกร้าง ที่ซ่อนของเธอปกคลุมไปด้วยความลึกลับและความหวาดกลัว ตำนานเล่าว่าเธอเป็นร่างสูงตระหง่าน ที่มีหางหลายหาง มีจมูกยาวเป็นตะขอ ชื่อเสียงของกริลามีมากกว่ารูปลักษณ์ภายนอกที่ชั่วร้ายของเธอ เธอมีชื่อเสียงในเรื่องของความอยากอาหารต่อเด็กซุกซนที่ไม่รู้จักพอ ตำนานพื้นบ้านเล่าว่ากรีล่าเดินทางจากที่พักอาศัยจากภูเขาเพื่อตามหาเด็กนิสัยไม่ดีมาเติมเป็นเนื้ออันโอชะในสตูที่น่าสยดสยองของเธอ เรื่องราวที่น่าสยดสยองนี้นะคะทำหน้าที่เป็นเรื่องราวเตือนใจ โดยเตือนเด็กๆชาวไอซ์แลนด์ให้ประพฤติตนดี เพราะเกรงกลัวความโหดร้ายของกรีล่า แม้ว่าโทรลตัวเมียในไอซ์แลนด์จะค่อนข้างน่ากลัวและมีนิสัยที่ไม่ดี แต่โทรลตัวผู้มักค่อนข้างที่จะน่าเบื่อค่ะ และเขาจะไม่ทำอันตรายใดๆ อย่างสามีของกรีล่าคือเลปปาลูดิ เขามักจะอยู่เฉยๆ โดยที่ทำตัวขี้เกียจและน่าเบื่อ แต่คู่โทรลสองสามีภรรยานี้มีลูกๆด้วยกัน 13 ตน ซึ่งเป็นเด็กผู้ชายทั้งหมด และชื่อของพวกเขาก็จะเป็นไปตามพฤติกรรมของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ขโมยไส้กรอก ขโมยเทียน หรือผู้ที่ชอบเลียช้อน แต่พวกเขาก็คือครอบครัวยูเล็กซ์ซึ่งเป็นตัวแทนของซานต้าตามตำนานพื้นบ้านของชาวไอซ์แลนด์ และถ้าหากเป็นเมื่อก่อนนะคะ โทรลทั้ง 13 ตนนี้ พวกเขาจะดูน่าเกลียดน่ากลัว เล่าแต่ก่อกวน ไม่ได้มอบอะไรให้เด็กๆทั้งนั้น แต่ในตอนนี้ได้มีการปรับรูปลักษณ์ให้ดูเป็นมิตรมากขึ้นแล้ว เพราะพวกเขาต้องเป็นซานต้าค่ะ 13 วันก่อนวันคริสต์มาสหลังเที่ยงคืนวันที่ 12 ธันวาคมนะคะ โทรลตนแรกจากภูเขาก็จะมาถึง โดยพวกเขาจะแบ่งกันมาคนละวัน วันที่ 12 คนแรกที่มาก็คือ Sheep Court Court เขาจะรังควานเหล่าแกะของชาวบ้าน และในวันที่ 13 ก็เป็นหน้าที่ของกาลิกากเขาจะมาเพื่อขโมยนมจากวัวของเหล่าชาวบ้าน ในวันที่ 14 สตับบี้เขาเป็นโทรลที่เตี้ยกว่าปกติ เขาจะมาเพื่อขโมยอาหารเศษเหลือจากกระทะของชาวบ้าน ในวันที่ 15 Spoon Licker เขาจะมาขโมยช้อนไม้ชนิดหนึ่งที่มีด้ามยาว เอามาเลีย และเขาคนนี้นะคะมีรูปร่างที่ผอมมาก เนื่องจากขาดสารอาหาร ในวันที่ 16 Pot Skipper เขาจะมาเพื่อขโมยของเหลือจากหม้อ ในวันที่ 17 Bowl Licker เขาจะแอบซ่อนอยู่ใต้เตียง เพื่อแอบย่องไปเลียชามที่มีฝาปิดที่ใช้แทนจานนะคะ ที่เหลือเศษอาหารเอาไว้ อันนี้เอาไว้ให้เด็กที่กินข้าวไม่หมดรู้สึกกลัวค่ะ ในวันที่ 18 Door Slammer จะชอบมาก่อกวนทุบประตู โดยเฉพาะตอนกลางคืน ในวันที่ 19 Skyr Gobbler เขาหลงใหลคลั่งไคล้สเกียร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์นมของไอซ์แลนด์นะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับโยเกิร์ต ดังนั้นเขาจึงมาเพื่อขโมยมันค่ะ ในวันที่ 20 Sausage Swiper เขาจะซ่อนตัวอยู่ในคานบ้าน และรอแย่งขโมยไส้กรอกที่รมควันในวันเฉลิมฉลองคริสต์มาส ในวันที่ 21 นะคะ Window Peeper เขาจะแอบมาดูหน้าต่าง เพื่อค้นหาของที่จะขโมย ในวันที่ 22 Doorway Sniffer โทรลตัวนี้นะคะมีจมูกที่ใหญ่ผิดปกติ และมีประสาทรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม เขาใช้ความสามารถนี้ในการดมกลิ่นเพื่อหาขนมปังไอซ์แลนด์แบบดั้งเดิม ที่รับประทานในวันคริสต์มาสค่ะ ในวันที่ 23 นะคะ Meat Hook เขาจะใช้ตะขออันใหญ่ในการขโมยเนื้อในห้องครัว และในวันที่ 24 สำหรับโทรลตัวสุดท้าย Candle Stealer เขาจะมาเพื่อขโมยเทียนจากเด็กๆ ซึ่งครั้งหนึ่งเทียนพวกเขาเคยทำมาจากไขนะคะ จึงสามารถรับประทานได้ค่ะ ว่ากันว่าเขาคนนี้นะคะจะขโมยไปหมดเลยค่ะ โดยสำหรับชาวไอซ์แลนด์นะคะ เทียนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในช่วงเวลานี้ เพราะหากบ้านของพวกเขาปราศจากเทียนแล้วก็บ้านจะอยู่ในความมืดเป็นเวลานานเกือบ 20 ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะ เพราะในฤดูหนาวนั้นนะคะพระอาทิตย์จะขึ้นไม่นาน และจะนำพาไปสู่ความมืดมิดอันยาวนาน หากผู้คนไม่มีเทียนนอกจากจะลำบากในการจัดงานเฉลิมฉลองวันคริสต์มาสแล้ว พวกเขาก็ยังจะใช้ชีวิตลำบากด้วยค่ะ ตามประเพณีนะคะ เด็กๆชาวไอซ์แลนด์จะวางรองเท้าไว้ที่ขอบหน้าต่าง เพราะหากพวกเขาทำตัวดีตลอดทั้งวัน เหล่าโทรลแห่งเทศกาลคริสต์มาสเหล่านี้นะคะ ก็จะนำของขวัญเล็กๆน้อยๆมาให้ เช่น ดอกเคลมันไทน์นำมาให้พวกเขาโดยใส่ในรองเท้าของพวกเขานะคะ ถ้าพวกเขาทำตัวนิสัยไม่ดีแล้วก็พวกเขาจะได้มันฝรั่งไปแทน ในแง่หนึ่งนะคะ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ในการสั่งสอนให้เด็กคนหนึ่งประพฤติตัวดี เนื่องจากไม่มีเด็กคนไหนหรอกค่ะที่อยากได้มันฝรั่ง ยกเว้นจะหิวอะค่ะ บางครั้งเด็กๆจะเขียนจดหมายถึงเหล่าโทรลทั้ง 13 ในเทศกาลคริสต์มาส และนิยมที่จะฝากสเกียร์ไว้ให้โทรลผู้หลงใหลในสเกียร์และจุดเทียนไว้ให้ผู้ขโมยเทียน เพื่อหวังว่าสิ่งที่พวกเขาทำไป จะทำให้ได้รับของขวัญที่ดีกว่าปีก่อน อีกบุคคลหนึ่งในครอบครัวยูเล็กซ์นะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ Christmas Cat ค่ะ ครอบครัวน่ากลัวนี้นะคะ ได้เลี้ยงแมวดำตัวใหญ่ไว้ตัวหนึ่งชื่อว่า Christmas Cat นะคะ เป็นที่รู้จักในฐานะแมวตัวใหญ่มหึมา ที่กินวิญญาณที่น่าสงสาร ที่ซึ่งไม่ได้รับเสื้อผ้าใหม่ก่อนวัน Christmas Eve ชาวไอซ์แลนด์ผู้ยากจนหลายคนทำงานทั้งวันทั้งคืนก่อนวันคริสต์มาสเพื่อถัก knitting หรือซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้กับสมาชิกในครอบครัว เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ถูกแมวตัวนี้จับกินค่ะ เรื่องราวอันลึกลับที่ถูกเล่ากันผ่านนิทานพื้นบ้านเกี่ยวกับเทศกาลคริสต์มาสอันแสนอบอุ่นนี้มีมากมายเลยค่ะ แต่ก็หวังว่าการเล่าเรื่องเหล่านี้จะสามารถเติมเต็มคุณจนทำให้คืนฤดูหนาวของประเทศไทยเย็นขึ้นได้บ้างนะคะ ตอนนี้มาถึงบทสรุปการเดินทางของเราในอาณาจักรอันมืดมนของนิทานพื้นบ้านคริสต์มาสแล้วนะคะ น่าเสียดายที่เราจะต้องแยกทางกันไปก่อนในคืนฤดูหนาวนี้ ก็ขอปล่อยให้เรื่องราวเหล่านี้นะคะ คงอยู่ในมุมแห่งจินตนาการของคุณ และปล่อยให้ช่วงเทศกาลวันหยุดเต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับและความรื่นเริง เพื่อปกปิดความลึกลับของฝันร้ายในวันคริสต์มาส แต่อย่างไรก็ตามค่ะ โปรดจำไว้ว่าแม้ว่าคุณจะอยู่เบื้องหน้าเตาไฟ แต่ความอบอุ่นของไฟไม่อาจช่วยขจัดเงาทั้งหมดได้ สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณไม่พบกับฝันร้ายในวันคริสต์มาสและเต็มไปด้วยความรักที่อบอุ่นนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ Merry Christmas.